สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสวนเก้าพอเพียง เป็นสวนเศรษฐกิจผสมผสานตามแนวทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพาะขยายพันธุ์แล้วก็วิธีการปลูก ต้น เพกาหรือว่าต้น ลิ้นฟ้านะครับมีหลายชื่อนะครับ แถวภาคอีสานก็ บักลิ้นไหมนะครับลิ้นไหม ครับวันนี้อันนี้วิธีการเพาะชำนะครับ เราใช้รากนะครับใช้รากตัดเป็นท่อนประมาณสองเซนนะครับ สองเซนแล้วก็ตัดเป็นท่อนมาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็ ปักลงในถุงเพาะชำนะครับ ประมาณสองเดือนนะครับเดือนหนึ่งมันเริ่มเริ่มผลิดอกแล้วเฮ้ยเริ่มผลิเป็นใบแล้วครับเริ่มผลิเป็นใบ อันนี้สองสามเดือนแล้วครับนี่ต้นเริ่มใหญ่แล้ว ของผมนะครับเพาะไว้สองสามเดือนแล้ว ส่วนเพาะปักชำแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมนี่เป็นของผมนะครับเนี่ย ผมปักชำใช้วิธีการปักชำราก ครับทีนี้ วันนี้ผมพร้อมก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับวันนี้ต้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกเลยนะครับ วิธีการปลูกครับเราก็จะ กรีดถุงออกก่อน ไม่ให้โดนรากนะครับ ระวังอย่าให้โดนราก เนี่ยรากเต็มนะครับสุ่มมาดูใกล้ๆครับเดินสุ่มมาดูใกล้ๆรากยาวแล้ว ระวังอย่าให้รากมันขาด ให้มันขาดน้อยที่สุด เนี่ยครับ แล้วก็ อันนี้ปุ๋ยคอกนะครับใส่ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมสักหน่อย แล้วก็ปลูก แล้วกลบดินนะครับใส่ผสมกับปุ๋ยคอก กลบดินให้แน่นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย นี่ผมเพาะไว้ประมาณร้อยห้าสิบต้นครับเดี๋ยวผมก็ จะปลูกสวนหลังบ้านนี่นะครับ ปลูกให้ หมดครบทุกต้น ครับท่านใดสนใจสงสัยอยากสอบถามอะไรหรืออยากได้ติดต่ออยากได้ต้นพันธุ์หรือ อยากมาดูสวนผมนะครับ เก้าพอเพียงก็ ที่อยู่ก็ตามด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็พร้อมเบอร์โทรท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณครับ